สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับผลิตภัณฑ์เอสคาร่าผลิตภัณฑ์สำหรับสุภาพสตรีไทยและทั่วโลกนะคะ ก็สงสัยไหมคะว่าทำไมถึงเป็นเอสคาร่า S มาจาก S Nature Cara มาจากเทพีแห่งความงาม หรือว่าผู้หญิงที่สวยที่สุดนะคะ สีของแคปซูลก็เป็นสี pastel pink ซึ่งก็น่ารับประทานเหมาะสำหรับสุภาพสตรีเชียวละค่ะ จุดเด่นของตัวเอสคาร่าก็คงเป็นในเรื่องออกฤทธิ์เร็วกว่า 2 เท่า หรือว่าคุณประโยชน์เพิ่มขึ้น 7 ประการ ซึ่งเหนือกว่าคู่แข่งในท้องตลาดด้วยสารอาหารต่างๆที่หลากหลาย สารอาหารทั้งหมดก็จะมีทั้งหมด 9 nutrient แล้วก็จะมีอยู่ 4 ตัวที่เป็นหัวใจสำคัญของตัวเอสคาร่าด้วย สารสำคัญของผลิตภัณฑ์เอสคาร่าซึ่งมีอยู่ 4 ตัวหลักนะคะ ตัวแรกซึ่งเป็นหัวใจสำคัญหรือจุดขายของเอสคาร่าเลย ก็เป็นสารสกัดเบต้ากลูแคน ซึ่งก็จะมี 2 คุณประโยชน์ ประโยชน์แรกก็ในเรื่องของความงาม ประโยชน์ที่ 2 มาในเรื่องของคุณสมบัติออกฤทธิ์ทางยา ถ้าเป็นในเรื่องของความงาม ก็ช่วยในเรื่องของซ่อมแซม DNA ใช้เป็นส่วนผสมสำคัญในเครื่องสำอาง เช่นครีมกันแดด ที่สำคัญกระตุ้นให้แผลหายเร็วขึ้น สร้างคอลลาเจนของเซลล์ผิวหนัง ทำให้ผิวพรรณมีความเปล่งปลั่งสดใส ลดริ้วรอย และชะลอความแก่ได้ มาดูสารเบต้ากลูแคนในเรื่องของฤทธิ์ทางยา ตัวนี้ก็จะช่วยในเรื่องของระบบคุ้มกันแบคทีเรีย เชื้อรา ไวรัสต่างๆ และสุดท้ายลดโอกาสการเกิดเซลล์มะเร็งสำหรับเพศหญิง เช่น มะเร็งเต้านม มะเร็งปากมดลูก สำหรับสารสำคัญตัวแอสตาแซนทีน เป็นสารสำคัญตัวที่ 2 ซึ่งก็เป็นไฮไลท์ของเอสคาร่า สารแอสตาแซนทีนหลักๆได้มาจากสาหร่ายแดงหรือไข่ปลาแซลมอน ไข่ปลาคาเวียร์ได้ เป็นสารที่ให้คุณประโยชน์ในเรื่องของตาสวย ผิวสวย ลดริ้วรอย ผิวนุ่ม สารสำคัญตัวนี้เน้นในเรื่องของสิว ลดการอุดตันของหลอดเลือดได้ดีด้วย มาดูสารสำคัญตัวที่ 3 กรดอัลฟาไลโปอิก หรือ super antioxidant ช่วยในเรื่องของต้านอนุมูลอิสระ ช่วยในเรื่องของผิวใส ผิวเต่งตึง และลดขนาดรูขุมขนได้ดี ช่วยลดการทำลายจากรังสี UV ได้ด้วย ช่วยในเรื่องของทำความสะอาดผิวให้ใส ผิวพรรณดูเปล่งปลั่งขึ้น สารสำคัญตัวที่ 4 เป็นเอนไซม์สกัดจากพืชผักผลไม้ เร่งปฏิกิริยาการสร้างเซลล์เม็ดเลือด ทำให้ผิวสวย มีเลือดฝาดอมชมพูขึ้น คล้ายๆไซแม็กย่อส่วน ซึ่งเพิ่มในเอสคาร่า เร่งให้ออกฤทธิ์ที่เร็วขึ้น สารสำคัญตัวอื่นๆที่เหลือก็จะเป็นโปรตีนสกัดจากถั่วเหลือง ช่วยในเรื่องของต้านอนุมูลอิสระ ฮอร์โมนจากธรรมชาติสำหรับเพศหญิง และควบคุมระดับคอเลสเตอรอลได้ดี สารสกัดจากทับทิม มีสารต้านอนุมูลอิสระหลายชนิด มีประสิทธิภาพสูงมาก ลดการสะสมไขมันในผนังเส้นเลือด ป้องกันเส้นเลือดอุดตันได้ดี บำรุงหัวใจ ช่วยบำรุงตับได้ ยับยั้งเซลล์มะเร็งเต้านมได้ดีด้วย แล้วก็ช่วยในเรื่องของความชุ่มชื้นแก่ผิวพรรณ ทำให้ระบบภายในสะอาดจนสังเกตได้ถึงภายนอก สารสกัดจากเปลือกสน ตัวนี้ก็เป็นจุดเด่นในเรื่องของลดกระจุดด่างดำ ลดฝ้าบนใบหน้าได้ดี เพราะว่าการที่จะลดฝ้าได้ดีต้องมาจากเปลือกสนฝรั่งเศสด้วย สารตัวต่อไปสารสำคัญจากแอลกลูตาไทโอน ตัวนี้เป็นกรดอะมิโนที่สำคัญ ซึ่งต่อต้านอนุมูลอิสระได้ ยับยั้งการสร้างเม็ดสีผิวหรือเมลานีน ซึ่งเป็นสาเหตุของการเกิดฝ้ากระจุดด่างดำบนใบหน้าหรือผิวพรรณของผู้หญิง สารสกัดจากชาเขียวช่วยต้านอนุมูลอิสระ ช่วยลดระดับไขมันและน้ำตาลในเลือด มีการศึกษาวิจัยจากมหาวิทยาลัยเจนีวา ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ว่าสามารถที่จะช่วยเผาผลาญแคลอรี่ได้ นั่นหมายถึงสามารถช่วยลดน้ำหนักได้ดี จากส่วนผสมทั้งหมดนี้ เอสคาร่าจึงช่วยในเรื่องของดวงตาสวยขึ้น หน้าใสขึ้น ช่วยในเรื่องของลดสิวได้ดีสำหรับวัยรุ่น ผิวขาวและมีออร่า ช่วยในเรื่องของสรีระที่มีความ firm ขึ้น เพิ่มส่วนสัดที่ชัดเจน มัดใจชายได้ เสริมภูมิต้านทาน ลดโอกาสการเกิดเซลล์มะเร็งสำหรับผู้หญิง แนะนำให้ทานคู่กับเอสเลดีน่าได้ จะถือว่าเป็นสุดยอดอาหารเสริมสำหรับผู้หญิงไทยและทั่วโลก
ทานแล้วนะคะตัวเอสคาร่าเนี่ยจะรู้สึกถึงความกระชับกล้ามเนื้อค่ะ กล้ามเนื้อเนี่ยรู้สึกแน่นขึ้น เนื้อจะแน่นขึ้นนะคะ แล้วก็ในเรื่องของผิวพรรณค่ะ จะได้ความกระจ่างใสสว่างจะมีออร่าค่ะ คนจะชมเยอะมากเลยว่า ผิวจะดูผ่องขึ้น แล้วก็ดูสว่างสดใสเป็นธรรมชาติค่ะ ไม่ขาวจนเวอร์เกินไปค่ะ ก็คือในเรื่องของทรวงอกค่ะ เรื่องหน้าอกจะกระชับขึ้นนะคะ ก็คือข้างๆอะค่ะ ข้างๆเนี่ยจะรู้สึกได้ถึงว่าทรวงอกเนี่ยจะเต็มขึ้น แล้วก็ในเรื่องของความอิ่มของหน้าอกอะค่ะ จะมีเนื้อขึ้นนิดนึงค่ะ firm ขึ้นค่ะ ก็จะมีเอวนะคะ สะโพกก็จะผายขึ้น สัดส่วนจะชัดเจนมากขึ้น มี curve มากขึ้นนะคะ แล้วก็ในส่วนของ astaxanthin เนี่ยค่ะ เป็นส่วนสำคัญเลยค่ะ ที่ทำให้ ดวงตาของเราเนี่ยมีน้ำหล่อเลี้ยงตลอดแล้วจะดูสดใสแล้วก็เป็นประกายค่ะ สว่างค่ะ ฮอร์โมนเพศหญิงนะคะ ตัวนี้เนี่ยเนื่องจากว่าเอสคาร่าเนี่ยใส่ สกัดสารสกัดจากถั่วเหลืองเยอะมากทำให้เพิ่มเอสโตรเจนสำหรับ สาวๆที่อยู่ในวัยสูงวัยแล้วนะคะ ตัวนี้จะเข้าไปเติมเต็มฮอร์โมนเนี่ยให้เพิ่มมากขึ้นแล้วผิวก็จะนุ่มขึ้น เรียบเนียนขึ้นกระจ่างใสขึ้นค่ะ
สะอาดยังไงคะ
สะอาดคือไม่มีกลิ่นค่ะ ไม่มีกลิ่นคือตกขาวก็จะลดน้อยลงนะคะ สะอาดขึ้นนะคะ เพราะอย่างนี้ค่ะ เรียนนิดนึงว่ากลิ่นเนี่ยมันมาจากข้างในก็คือส่วนของผู้หญิงข้างในคือมดลูกนะคะ ถ้ามดลูกเราสะอาด ช่องคลอดเราสะอาด หมายความว่าจุดซ่อนเร้นเราก็สะอาดด้วยนะคะ ก็จะแห้งเบาสบายเลยเอสคาร่าเนี่ยเป็น product ที่ออกมาเพื่อเติมเต็มผู้หญิงนะคะ ที่บกพร่องแล้วก็ความเป็นผู้หญิงเนี่ยลดน้อยถอยลงนะคะ สมัยนี้เนี่ยผู้หญิงเนี่ยแก่เร็วขึ้นเนื่องจากว่าสารอนุมูลอิสระเนี่ยได้เข้าไปร่างกายเนี่ยบางทีเราไม่ทราบว่ามันมีมากหรือน้อยเพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยมีสารสำคัญนะคะถึง 3 ตัวนะคะ ที่ช่วยขจัดอนุมูลอิสระสูงที่สุด เพื่อให้ร่างกายผู้หญิงเนี่ยคงความสาวคืนความอ่อนเยาว์ผิวสว่างกระจ่างใสฟิตกระชับระงับกลิ่นค่ะ
ตอนแรกค่ะเนี่ยเป็นคนที่มีปัญหาเรื่องปวดท้องประจำเดือนมากค่ะ แล้วทีนี้ก็ได้ลองทานผลิตภัณฑ์เอสคาร่าค่ะ เพียงแค่วันละเม็ดก่อนนอนเท่านั้นเองได้รู้สึกได้ตอนมีประจำเดือนค่ะ ว่าปวดท้องน้อยลงมากค่ะ แล้วก็ที่สำคัญคือหน้าอกกระชับมากขึ้นด้วย ใช้คำว่าต้องเพิ่ม cup size เลยค่ะ เปลี่ยนเป็นอีกไซส์หนึ่งเลยทีเดียว แล้วเพื่อนๆทักว่าหน้าใสขึ้นมากเลยค่ะ แค่กล่องเดียวเท่านั้นเองค่ะ กล่องเดียวรู้สึกแบบเห็นผลได้หลายอย่างค่ะ ไม่ว่าจะเป็นหน้าใสขึ้น แล้วก็ปวดท้องประจำเดือนน้อยลงค่ะ แล้วก็ ที่สำคัญคือเรื่องหน้าอกเนี่ยค่ะ ที่ตื่นเต้นมากๆ บอกได้คำเดียวอะค่ะ ว่าผู้หญิงอยากสวยต้องเอสคาร่าค่ะ เพราะครบสูตรจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องผิว เรื่องประจำเดือน เรื่องหน้าอก เรื่องสัดส่วนค่ะ คือครบจริงๆค่ะเอสคาร่า